สวัสดีครับ
และบูบูแข่ง
ว้าว
รัสตา
เยาวราช
โว้ เล็บ ลาลาเล็
โอ้ ว้าวเจ้าแม่กาลี
ว้า บัง
โอ้โห
โอ้
หุยเวอร์เกิน
โอ้ยอยากเดินแบบเนี้ย โอ้
ว้าว
เขาบอกว่าแดนเซอร์คนไทยนะ ป๊าด หลีดมือมากแม่โอ้โห อุ้ยเท่อะ
โหเดินสับมาก
เออเออ อู้ อู้
ว้าว
โอ้ ว้าว อุ้ย ว้าว ว้าว โอ้ย เอออุ้ย
อู้
ว้าวอุ้ย
ว้า ว
อุ้ย คือ LISA
โอ้โห
อ๋อ
เอ็ม วี โหดอยู่นะ
เออ โอ้โห
ว้าว
นี่แหละหน้าม้าที่แบบ รอคอยมาละ นี่ LISA ติงก็ต้องหน้ามา
ว้าว
หน้ามาไม่ขยับนะคะนี่ของแท้
โอ้โหเต้นว้าย
อุ้ย หมุนแบบ หมุนสามร้อยหกสิบองศาแต่หน้ามาไม่ขยับ ว้าว
เอ็ม วี ล้ำมาก
ท่าสวยมาก เออ ราสตา
เป็น feel แบบสแตนเชียร์แบบ
ว้าว
โอ้โห
พี่น้องคนโลก อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
อุ้ย เอ ไอ เหรอ
เออ
เออ ลูกศรชี้ Thailand Got Talent เวอร์พอมันเป็นพอ
เป็นดาว
พอเป็นดาวแล้ววิ่งมาอีกคือแล้วมีสแตนชงสแตนเชียร์คือ
ใช่ไหม
Thailand Got Talent มาก โอ้โหย
เฮ้ยชมอันแรกนะ MV นะ
อืม
คือให้ซีนเอ็กต้าคือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ช่ำ
แล้วอะ
อันนี้คือไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปะหมายถึงว่า
โอ้น่าจะนะ
น่าจะยกเว้นในสตูดิโอเมื่อกี้คือเพลงภาษาอะไรอะเกาหลีปะ
เขาบอกว่าเป็น ภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่เกาหลีใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่เกาหลีเลยค่ะ Rockstar ที่เป็นแบบ worldwide อ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ประเทศไทยในสตูแล้วอะคือแบบยก
อ่า
location มาถ่ายที่ประเทศไทยอ่ะอันนี้คือแบบความภาคภูมิใจนะอย่างหนึ่งอะไรอย่างงี้เมื่อคืนเห็นข่าวที่สำนักข่าวไปถามแม่ค้าแม่ค้าที่เยาวราชบอกว่า
อ่า
ดีใจมากคือส่วนตัวไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน MV นะแต่ว่ารถเข็นรถเข็นป้า ได้ไปอยู่ใน MV เนี่ยภูมิใจมากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แบบขอให้ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ฉันก็ดีใจแทนคนไทยที่แบบว่า
อืม
ได้เป็นส่วนหนึ่งใน MV นี้นะเพราะรู้สึกว่าแบบได้ซีนได้แบบว่าได้ ความสามารถของตัวเองอะอย่างแดนเซอร์เมื่อกี้น่าจะเกือบร้อยชีวิตปะ
เออ เออ
ความหลากหลายเลยนะ
ใช
เพราะเมื่อกี้คือเห็นแบบพี่พี่พี่
่
แอล จี บี ที คิว น่าจะ แอล จี บี ที คิวอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแบบผู้ชายผู้หญิงผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นแบบซีนเท่ๆซึ่งผู้หญิงก็น่าจะเป็นแดนเซอร์เยาวราช
อืม อืม เปิดมาคือเยาวราช เซเว่นอีเลฟเว่นคือโดนขีดค่า
โดนใช้ Rockstar เข้าไปแทน
เออเอา
หนังไก่แต่เห็นเขาออกคาเฟ่อยู่นะ
ซี จี เข้าไปแทน เอาเหรอมีเหรอคาเฟ่
เห็นปะเห็นปะ
อันนี้คือไฟมันมีการจัดไหม
คือปกติอ่ะฉันเคยไปถ่ายรูปที่เยาวราชสี่ทุ่มไฟปิดแล้ว
แล้วแบบเอาไฟสปอตไลท์ส่องตรงกลางอ่ะ
แล้วนึกถึงตอนที่ LISA มาไทยแรกๆที่แบบมาถ่ายรูปที่เยาวราช
เออขนมเบื้อง
น้องมาดูโลแล้วอะไรอย่างงี้
เออหรือว่าน้องคือเขาคงชอบเยาวราชมากเนาะ
สัวเก๋า
แล้วก็เป็น feel เหมือนฝนตก feel แบบเยี่ยวราด
เปียก
เปียกก็คือทุกคนต้องมาดู
แพมเพิร์สเอาไม่อยู่สำหรับน้อง
จริง
Rockstar ในเพลงนี้เอาไม่อยู่แล้ว
เยี่ยวหรือสึนามิเปิดมาด้วยแผ่นหลัง
เออ
มันจะมีแบบความเป็น signature ของเขาที่แบบเวลาแบบเขาต้องแบบเดินเข้ามา
เพลงล LISA ก็เปิดด้วยแผ่นหลังนะเดินเข้ามา
ใช่ คือเหมือน feel มาแล้วแบบว่าแบบ ฉันจะไปข้างหน้าฉันจะไม่เหลียวไปมองข้างหลัง
อืม
เอ้ย
meaning เลิศนะ
หรือว่าอันนี้คือแบบ Thailand Got Talent ป่ะเขาจะมีแบบ
น่าจะเป็นทีมเต้น
ที่เป็นสแตนเชียร์ เนี้ยคือแบบพุ่งเข้ามาเลย
Sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap, baby la la.
ลา
Lisa, can you
ลาลาลิ
ลา LISA
Japanese? I said hi, hi, that's my life, life, baby, I'm a star.
โหซ้อมแบบเวอร์มาก
นี่เมื่อกี้เจเป็นนิสไฮไฮ
I'm a I'm a rock star.
อันเนี้ยชุดอันเนี้ย
Hey, hey,
คือดาวเด่นอะ
make you rock hard.
ว้าว
โอ้โห
What you wanna do? Dipping out of base, just like a ponzu. It's
เออ
แดนเซอร์คือโหดมากอะ
attitude,
อุ้ยกระโดดเพิ่งเห็นว่าค้างไว้
through. Yes, yes, I can spend it. Yes, yes, no pretending tight dress.
อุ้ย
โอ้ยนี่
มีคำว่าสี่ด้วยอ่ะ
Yes,
แบ็คพิงป่ะโฟ
yes,
เออสแตนโฟร์
no pretending tight dress.
นี
นี พี่สาวเราเอง
เป็นแบบ ทีม B ทีมลูกเกด
และทีมพี่คริส
และทีมพี่คริส
หรือพี่มาชาด้วยได้ไหม คนไหนเป็นพี่มาชาได้ไหม
B ลูกเกดคริส
ได้เท่านั้นเหรอ
เพราะเป็นซีซั่นหนึ่งอันนี้เป็นซีซั่นหนึ่ง
ซีซั่นสองค่ะ
จบ
หญิง
ฉันรู้แล้วอะ
ยังไง
ซีซั่นสี่ค่ะ All Star จบ
โอเคเป็น LISA เป็นพี่ชาเข้ามา
ซีซั่นสี่ค่ะ
Wanna do Living it base just like a part two.
อันนี้คือ All Star
It's a fast life, it's an attitude. Put it on the calendar, tell me when to come through. Yes, yes, I can spend it, yes.
Yes yes
No pretending,
yes
dress.
เอาเนี่ยคือรถไอ้เนี่ยแม่รถขายทั้งผักทั้งทำผม
สุด
Somebody call me, catch and kill.
อันนี้คือโรงหนังล้างนะคะ
Diamonds make them chase me
จริงๆอะโลอะ
ว้าว
It's not hype, hype,
เชนมากอะเนี่ยเชนไปเลย
โอ้ยมาหมดเลยตุ๊กตุ๊ก
ตุกตุกก็มา
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยด้านหลังเป็นชาวแดก
แต่ขอก่อนนะคะว่าอย่าไปทำตามบนบันไดเลื่อนนะคะขอร้องคุณผู้ชมมันอันตราย
ด้านหลังคือพี่ๆชาวแดกปะ ว้ายขนลุก
อะไรที่จะไม่เห็นก็จะได้เห็นนะเนาะเป็นเป็นเครื่องหมายแบบไปข้างหน้า
ว้าว
ฉันจะไปข้างหน้าต่อ
อันซิงเกิลใหม่ที่แบบว่า โซโล่ที่แบบออกมาแล้วทำถึงมาก
สุดๆ Amazing Thailand ของจริง คือคิดว่าน้องจะต้องไปได้ไกลอีกแน่นอน ไม่จบละไม่หยุดหมายถึงว่าน้องจะไม่หยุดละ